สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวตู้ 20 ฟุต การแต่งแบบ ออฟฟิศ ได้ครับ ที่พักก็ได้ เป็นชุดประตูบานเลื่อน งานสร้างนะครับ กระจกดำ เดี๋ยวเรา จะพาดูโดยรอบ ก็มี ชุดประตูบานเลื่อนสลับครับซ้ายขวาแล้วก็หน้าต่างบานเลื่อนสลับ2ชุดนะฮะ พร้อมแอร์ครับตัวนี้ 18,000 BTU สีก็จะเป็นแดงดำฮะสีตัวนี้สวยเลย สด สดสุดละ นะครับ แอร์ยังเย็นนะครับ ดำก็จะเป็นดำตัด ดำกึ่งเงาครับ ทีนี้เรามาดูภายในกันนะ ชุดประตูบานเลื่อนครับ ก็ยังคงเป็นผนัง คอนเทนเนอร์อยู่ ทีนี้จะมีที่จะเห็นเป็นสติกเกอร์สีสีนี่คือ เดิมทีตู้นี้เนี่ยเคยไปออกงาน ที่ไบเทคบางนานะครับ เราก็เลยไม่ได้แกะเอาตัวสติกเกอร์ออก นะครับ นะครับก็จะมี แอร์ 18,000 ปลั๊กไฟเยอะมากนะฮะ ผนังก็จะเป็นสีขาวครับแต่ไม่ขาวขาวจั๊วเลย ครับ พื้นก็กระเบื้องยางฮะกระเบื้องยางกระเบื้องยางลายไม้ ครับ ครับต่างบานเลื่อนสลับนะฮะ ครับ ตัวนี้มาเปิดราคาพิเศษนะฮะ พร้อมแอร์พัดลมนี่พัดลมดูดอากาศนะฮะ8 นิ้วฮาตาริ ตัวนี้เราติดฉนวนนะครับใต้ หลังคาฮะ ก็จะมีชุดนีออนนะเป็นหลอด LED นะมีทั้งหมด4หลอดนะ ชื่อตู้ นะครับ20 ฟุตฮะ ก็สนใจเดี๋ยวดูรายละเอียดกันครับทางเพจได้อีกทีหนึ่งนะ ครับ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ครับตัวนี้100,000นั่นเองครับ ครับ ครับ ก็ สนใจก็ลองดูฮะลองเข้าไปเปิดดูรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมได้อีกนะฮะ โอเคขอบคุณครับขอบคุณมากครับ